สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงตามที่นายอัจฉริยะ มาแถลงข่าวก็แสดงให้เห็นว่าในกระทรวงเกษตรนั้นมีเกลือเป็นหนอนหรือติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องคดีตบทรัพย์ ซึ่งนายศรีสุวรรณกับพวกถูกกล่าวหาว่าร่วมกันตบทรัพย์ อธิบดีกรมการข้าวกระทรวงเกษตร หลังจากนั้นก็มีการจับกุมขบวนการมาเรื่อยๆ3คน5คนมาเรื่อยๆล่าสุดคุณอัจฉริยะก็ไปแฉว่ามีข้าราชการในกระทรวงเกษตร2คนส่งข้อมูลการทุจริต ให้กับกลุ่มของ นายศรีสุวรรณจริงเท็จยังไงติดตามกันต่อไปสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงตามที่นายอัจฉริยะมาแถลงข่าวก็แสดงให้เห็นว่าในกระทรวงเกษตรนั้นมีเกลือเป็นหนอนหรืออาจจะมีคนที่พบเห็นการทุจริต ก็ส่งข้อมูลให้กับบุคคลภายนอกทีมงานของนายศรีสุวรรณหรือไม่ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ดีครับจะได้จับกุมกันให้หมดกระทรวงไปเลยตอนนี้กระทรวงเกษตรกำลังมีเรื่องฉาวโฉ่ นะครับหลังจากมีการจับกุม นายศรีสุวรรณนายเจ๋ง ก็ปรากฏ กระทรวงไฟไหม้ครับ ซึ่งหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่ามันเกี่ยวข้องกับการทำลายหลักฐานการทุจริตหรือไม่หรือไฟฟ้าลัดวงจรเราก็ติดตามกันต่อไปครับ นักร้อง ถ้าร้องเพื่อ จับกุม การทุจริตเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าร้องไปไถไปไม่ดีนะครับพี่น้องคิดอย่างไรครับช่วยกันแสดงความคิดเห็น นะครับและช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมก็จะทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชน ในการที่จะปราบปรามการทุจริตและป้องกันการทุจริต นะครับเราต้องร่วมมือกันนะครับจะไปไว้วางใจนักการเมืองโกหกตอแหลวันๆหนึ่งก็ไม่ได้ จะไว้ วางใจข้าราชการก็ยาก เพราะการจะมาเป็นอธิบดี การจะมาเป็นปลัดกระทรวงมันก็ต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทองหรือเปล่า นะครับหรือว่าความรู้ความสามารถล้วนๆพี่น้องคิดอย่างไรครับกดไลค์กดแชร์กันครับ ชุกรู เอาคีย์การ์ดไป แล้วก็มาเข้าหมู่บ้านแล้วก็มาเฝ้า ใหม่ในเวลานี้พอออกมันจะขี่มอเตอร์ไซค์เวลานี้ให้ขับรถประกบมันแล้วก็ไปปาดหน้าแล้วก็เอามันไปฆ่า คือมันไม่มีพยานหลักฐานถึงขนาด พอไม่มีพยานหลักฐานถึงขนาดนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะไปออกหมายจับได้ถึงแม้ตอนเนี้ย น้องพรเนี่ยแกจะรับสารภาพว่าแกมีชู้ กับช่างกิจ แต่ มันเป็นเรื่องของการกระทำที่มันก็เรียกผิดศีลธรรมแล้วก็ผิดกฎหมาย นะเพราะน้องพรเนี่ยแกมีจดทะเบียนสมรสกับน้องใหม่ผัวแกที่ตายเนี่ย เพราะนั้นแกมีผัวอยู่แล้วจดทะเบียนสมรสเนี่ยแกไปยุ่งกับนายกิจเนี่ยเขาเรียกว่าการไปมีชู้ นะเขาเรียกหญิงชู้ นะครับก็คือเป็นชู้เนี่ยก็ผิดศีลธรรมแล้วก็ผิดกฎหมายแพ่งก็คือเพื่อนะก็ต้องไปฟ้องร้องกันเรื่องชู้เรื่องเรียกค่าเสียหายอะไรไป แต่แกไม่ได้ผิดกฎหมายอาญายังไม่มีพยานหลักฐานยืนยันว่า น้องพรเนี่ยนะน้องพรคนนี้คนสวยเนี่ย ไม่มีพยานหลักฐานว่าแกเอาคีย์การ์ดของหมู่บ้าน มอบให้พี่กิจแล้วก็ไปตืดตืดตืดเขาเรียกตืดตืดเข้าหมู่บ้าน มันไม่มีพยานหลักฐานถึงแม้จะมีพยานหลักฐานว่าแกไปขอไอ้คีย์การ์ดมาแต่ น้องพรก็ปฏิเสธว่าคีย์การ์ดไปอยู่กับนายกิจเพราะคีย์การ์ดหายแกไม่ได้ให้มันไม่มีพยานหลักฐานว่าแกให้คีย์การ์ดไป นะพอไม่มีพยานหลักฐานปุ๊บเนี่ย ตำรวจเขาเลยแจ้งข้อหาว่าร่วมกันฆ่าไม่ได้สนับสนุนก็ไม่ได้มันไม่ชัดไงแต่ได้ข่าวในทางลับมาว่าตำรวจพยายามจะหาพยานหลักฐานอื่นมาประกอบ นะกำลังจะหาพยานหลักฐานอื่นมาประกอบเพื่อ แจ้งข้อกล่าวหาถ้าพยานหลักฐานมันมีนะแต่ถ้าพยานหลักฐานมันไม่มีเนี่ยเราก็อย่าไปใส่ร้ายน้องพลอยนะแค่นี้เธอก็คนก็ด่ากันเป็นนางกากีนางวันทองโมลาอะไรเต็มไปหมดแล้วโอ้ยด่ากัน โอ้เป็นผู้หญิงอะไรต่ออะไรต่างๆกูด่ายับอ่ะแต่เธอบอกเธอไม่โกรธหรอกเธอควรได้รับกรรม นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะของน้องพลอยนะมาใครจะด่าเป็นนางกากีนางวันทองสองใจอะไร แกไม่โกรธ นะแกบอกด่าไปเถอะ เพราะแกยอมรับกรรมเวรที่แกได้รับคือทุกวันเนี่ยแกก็ ไม่มีความผิดในเรื่องของการฆ่าผัวแกตายแต่ก็ทำผิดศีลธรรม นะแกก็ยอมรับเวรรับกรรมแล้วมันอยู่ยากกับคนเรามีเรื่องนี้นะแล้วแกก็บอกว่าแกไม่เอาละปิดรับสมัคร นะใครจะมา เอาเธอเป็นเมียเป็นผัวอะไรต่างเธอไม่เอานะอันนี้ก็คือเรื่องราวเรื่องที่สองนะเกี่ยวกับเรื่องน้องพลอยเรื่องสนใจมากพรุ่งนี้ผมก็ เวลาประมาณ 10:10 น.ผมก็จะโฟนอินเข้าไปในรายการอะไรเปิดโต๊ะข่าวอะไรของ PPTV เขานะ ดูได้ทั้งทางทีวีดูได้ทั้งทางอะไร Facebook YouTube แหละก็เป็นช่อง PPTV ก็คุยกันเสถียร 10:10 ถ้าใครอยากจะฟังเรื่องนี้ต่อนะเพราะว่าน้องพรเนี่ยใครๆก็อยากจะฟัง เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของพี่ศรีนะครับ นะคณะสามชาติโดนกล่าวหาตบทรัพย์มีพี่ศรีพี่เจ๋งน้องตูนตอนนี้ก็โดนไปพี่เอกนะ แล้วก็หลายๆคนโดนไปหลายคนแล้วอาทิตย์หน้าก็จะมีการออกหมายจับเพิ่มอีกประมาณทั้ง3คนในนั้นก็แนวโน้มก็อาจจะมีเมียพี่ศรีด้วย เพราะว่าไปรู้เห็นเป็นใจอยู่ในที่เกิดเหตุไปหยิบเงินหยิบทองก็จะโดนกันไปก็รับเวรรับกรรมกันไปส่วนจะมีความผิดยังไงก็ต้องแล้วแต่ศาลตัดสินก็ถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ล่าสุดวันนี้ครับ ปรากฏ มีการไฟไหม้ที่กระทรวงเกษตร ซึ่งเป็นกระทรวงที่กำลังมีปัญหาเรื่องว่า คนสงสัยว่าทุจริตตบทรัพย์ นะกรมการข้าวกรมฝนหลวงกรมนั่นกรมนี่เพราะว่าคนเริ่มสงสัยเรื่องการทุจริต และอาทิตย์หน้าได้ข่าวว่าจะมีผู้เสียหายที่โดนตบทรัพย์ นะแก๊งของพี่ศรีเนี่ย จะมีคนไปแจ้งความอีก2ราย โดนตบทรัพย์เหมือนกัน เป็นกรมเขาเรียกอะไรกรมอะไรวะกรมฝนหลวงอะไรเรื่องเครื่องบินอะไรเนี่ย นะหลักพันล้านเกือบ 2,000 ล้านเห็นก็บอกมีโดนตบโดนอะไรอยู่ผมไม่รู้นะเนี่ยนะก็จะมีการแจ้งเพิ่มนะคณะพี่ศรีอาจจะโดนเพิ่มหรือเปล่าก็ที่หน้าเขาจะโดนก็จะมีการออกหมายจับเพิ่ม นะครับแล้วตอนนี้มีเกิดมีไฟไหม้กระทรวงเกษตรเขาก็มองว่าเฮ้ยทำลายหลักฐานหรือเปล่า คนก็เริ่มสงสัยทำลายหลักฐานหรือเปล่า นะไฟฟ้าลัดวงจรก็ไม่ใช่เขาบอกช่างแอร์ไปทำอีท่าไหนนะไปล้างแอร์แล้วไฟไหม้กระทรวง คนก็เริ่มไปโยงกันแล้วเฮ้ยชิบหายทำลายหลักฐานหรือเปล่าวะเพราะคนตอนนี้ก็เริ่มสงสัยกระทรวงเกษตร เริ่มสงสัยกระทรวงเกษตรว่าเฮ้ยมันยังไงกันแน่วะ พอมีข่าวเรื่องทุจริตมีการตบทรัพย์โดย คณะพี่ศรีถูกกล่าวหาเนี่ยคนก็สงสัยแล้วเจ๋งดอกจิกก็บอกว่าเคยไปพบรัฐมนตรีคนนั้นคนนี้ ผู้กองธรรมนัสบอกว่าไม่เคยมาเจอผมเลยผมเป็นเจ้าที่มันมายังไม่เคยมาเลยไปหารัฐมนตรีช่วย วันนี้รัฐมนตรีช่วย อะไรชัยยาคมมาหรือไงพรรคเพื่อไทยก็บอกว่า นะไม่มีการทุจริตครับ นะผมรับผิดชอบมาไม่มีครับ ผมบริหารการงานด้วยความโปร่งใสก็ว่ากันไปแล้วใครแม่งจะยอมรับนะ ไม่ว่ารัฐมนตรีไม่ว่าใครแต่ใครแม่งไม่ค่อยยอมรับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันก็ดูกันต่อไปนะครับว่า สุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างไร สุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะวันนี้ก็มี3เรื่องนะ ที่น่าสนใจก็นำมาเรียนให้พี่น้องประชาชนก็คือเรื่องสสแบงค์ เท่าที่ผมติดตามข่าวมาเนี่ยมันดูแล้วไม่มีอะไรเป็นการหนีทหารเลยนะฝากด็อกเตอร์ช่วยให้ความเป็นธรรมกับสสแบงค์ด้วย นะตรวจสอบสสเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าท่านต้องตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนว่าเขาไม่ได้หนีทหารนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปใช้คำว่าหนีทหารเขาได้รับความเสียหายแล้วเขาก็อาจจะไปปรึกษาทนายฟ้องร้องคุณได้ก็ฝากไว้นะครับ นะครับถ้าอันไหนจริงก็ทำไปแต่ถ้าไม่จริงก็ท่านต้องตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนเพราะท่านเนี่ยการศึกษาระดับด็อกเตอร์นะ ไม่จบง่ายๆนะมันต้องใช้สติปัญญาต้องรอบคอบและที่สำคัญนะครับต้องมีคุณธรรมนะ ต้องมีคุณธรรมนะครับในการที่เราจะไปกล่าวหาใครหรืออะไรเนี่ย มันต้องมีคุณธรรมนะสำคัญนะคุณธรรมนำการศึกษา นะผมเชื่อว่าท่านเป็นคนดีนะแต่ท่านต้องตรวจสอบให้ดีนะว่าสสแบงค์เนี่ยเขาหนีทหารหรือเปล่าเดี๋ยวทำไปทำมาคดีความจะมาหาท่านนะ ฝากด้วย นี่ได้เวลาพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมจะไปนั่งดื่มไวน์แล้ว แม่งเริ่มเปรี้ยวปากแล้วพอจะใกล้ 2 ทุ่มเนี่ย นะมันเกิดอาการเหมือนคนขี้เมาอ่ะ นะไม่ใช่อาการน้องพรนะน้องพรนะเกิดแกมาตกค่ำนะแกก็จะเป็นอีกอย่างน้องพรแต่เหมือนผมเนี่ยพอตกค่ำเนี่ยแม่งก็จะกลาย เหมือนคนขี้เมาอ่ะ นะเหมือนได้เวลาแล้วแบบ มันอยากจะลิ้มรสสุรา อยากจะลิ้มรสน้ำองุ่นนะครับเดี๋ยวก็ต้องไป นั่งดริ้งนั่งอะไรสักหน่อยภาษาคนขี้เมาผมไม่มีอะไร60 บาทแล้วชีวิตส่วนที่เหลือนี่ไม่ได้มอบให้ประเทศชาติ นะ ชีวิตส่วนที่เหลือก็เดินทางเที่ยวเดี๋ยวอีกประมาณสักช่วงสงกรานต์นี่ก็ไปเซี่ยงไฮ้ นะไปปักกิ่งไปอะไรพักผ่อนนะกลับมาเดี๋ยวก็จะไปอเมริกา นี่เพิ่งไปยุโรปมา2รอบครั้งแรกไปลอนดอน นะผ่านมาอีกเดือน2เดือนก็ไปฝรั่งเศส ไปเนเธอร์แลนด์อะไรต่างก็60กว่าแล้วก็เดินทางเที่ยวทั่วโลกนะกลับว่าจะไปสัก160ประเทศก็พอแล้ว เพราะว่าอีกไม่นานก็ตายหาแล้วนี่ก็60แล้วไม่ได้คิดว่าจะอยู่นานแล้วอยู่ไปก็ลำบากลำบนอยู่บ้าง นะผมก็ไม่จำเป็นต้องมาอุทิศตนเพื่อประเทศชาติหาอะไรหรอก